แรกเนี่ยถึงกับ ตัดพ้อว่า <laughs> แต่งกล นะครับแต่งกล หยอกล้อรัชกาลที่5ว่าจะ เรื่องเกี่ยวกับการเปิดโกศพระบรมศพดูนะครับแต่รัชกาลที่5ก็ไม่ได้โกรธนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็น ที่ อนุสาวรีย์แห่งความรักที่รัชกาลที่5มีต่อลูกและก็พระอัครชายาเธอนะครับทั้งสองพระองค์แล้วก็สมเด็จเจ้าฟ้ากันนาภรณ์เพชรรัตน์สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์นั้น
มีช่องเดียวแกว่าเหมือนมีช่อง
พระชันษา
ไปไม่ได้
สมพระครรภ์ได้
เวลาจุลศักราชกับพศต้องบวกเข้าไปเท่าไหร่นะ
6เดือน อ๋อเอาเครื่อง
เป็นสักการะ
3 2 3 4
2325
ใช่ครับ
เริ่มต้นเป็นปีเป็นหอมมากเลย
ไม่เป็นจุลศักราชที่หนึ่ง
หอมมากเลยตู้นี้
ใช่ครับ
2
หอมนี่เหรอ
จุลศักราชก็คือเริ่มนับตั้งแต่รัตนโกสินทร์
3
มีอะไรอ่ะ
รศ
ธูปสองเทียนสามไม้ขีดเขาไว้ใส่
ก็คือ
อ๋อ
ของ
อ๋อไม่ใช่
เออนึกว่าหย่อนตังค์
บวกเข้าไป
ถวายเครื่องราชสักการะ
บวกเข้าไปเป็นเท่าไหร่เป็น3 ขอให้มีความรักแค่เศษเสี้ยวของพระองค์ก็พอ
พันกว่าปี
แล้วมุมนู้นนะครับเป็นสถานที่ที่องค์ท่านประทับด้วยกันนะครับก่อนที่จะเสด็จมาครั้งสุดท้ายแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเรือล่มครับฝั่งนู้นนะครับ
มาแบบนี้ต้องมาเยอะๆแบบนี้ดีคือถ้ามาแค่ครอบครัวก็เดินร้อนก็เข้ารถนะ
ใช่ คน
กลับ
เราเมื่อขี่กันเข้ารถเลย
เออ อย่างเงี้ยต้องมาเยอะๆโอ้
โหนี่ที่นั่งเล่นของท่านสององค์ เห็นไหมล่ะท่านรักกันมากเลยนะ แต่สมัยก่อนที่ว่าสวนคงจะพุทธ
นี่ไงถือบอกไงขอความรัก เศษเสี้ยวของ
มีรูปท่านไหม
ใช่ไหม องค์หญิงองค์ชายอ่ะผู้หญิงผู้ชาย
มีรูปท่านมีรูปท่านต้องดูนะ
อ๋อผู้หญิง องค์ ขออภัยด้วย มีลูก <laughs> แฟนท่าน เพื่อนเรียกเพื่อนกัน ว่า
ไม้ที่เหลือจากพระเมรุมาศก็ไปสร้างโรงพยาบาล
ตาย ดูงานแกะถ้ามันแกะมันจะไม่หยาบอย่างนี้
สมัยก่อนเป็นหวัด
จริง
ก็นั่นแหละการแพทย์ไม่
มีงาน
รอ
กอบกับ
แต่รู้ตอนที่ไปอิตาลีเอามา
พี่ เงาะดูดิ
เก่าแก่มันสวยแต่นี่เรา
พี่เงาะดูดิดูงานดิ
ความคิ้วมันไม่เหมือน
ถ้าแกะเนี่ย
ตามหลัก
เมื่อก่อน
มันจะต้องเข้าลึกใช่ปะล่ะ
วิทยาศาสตร์แล้วเขาว่าอย่าง
ไปกลับไปกลับกลับกลับ
ถึงไม่เรียบร้อยก็ไม่เป็นไร
หิวตลอดเลย
ไหนวะเนี่ย
กินกาแฟไปแก้วหนึ่งแล้วยังไม่ได้กินไงว่า
До 5 килограмм.
ไม่หิวอ่ะ
ไปแล้ว ไอ้บนรถเธอยังไม่ได้กินอะไรเลยเหรอ
เนี่ย กินกาแฟพี่อ่ะ แล้วยังไม่ได้กิน
พี่ต่ายเขาคิดผิดหรือ
ตะลึงตึงตึงตะลึงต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 ึงเมื่อคืนเลยตะลึงตึงตึง
โอ้เมื่อคืนนี้ เอาลูกน้องไปเลี้ยงอ่ะ
นะแหกปากก็เสียงงี้เลยนะ
ลูกน้องเนี่ยลูกน้องของเฮียเนี่ยเฮียแป๊ะไม่
โซน่าน่า
เออโคตรสนุกเลย
ชวนเต่าไปด้วยเหรอ พี่แก้วไม่
หมดไปเท่าไหร่
และ
ชวนเต่าไปด้วย
รถกี่เปอร์เซ็นต์
หลายหมื่น15
โรงเรียนที่ไหนฮอลแลนด์
ไม่ที่มันกว้าง
ไอ้บัตร โนเบียฮอลแลนด์เจอบัตรแล้วนะเอาบัตรด้วย
ทำไมไม่ไปลงเหล้าแข่ง
เรียบร้อย
โอ้
โอ้นั่นตีกันชิบหายเลยตีกันชิบหายเลย
เดี๋ยวมันตีกัน แล้วเด็กเรามันแบบ
ไอ้พวกนั่งกอง
แล้วไม่แถมแบบว่าเจอกลุ่มใหญ่มันตัวใหญ่ตาม
แม่งเต้นเป็นงูเลื้อยอ่ะ เดี๋ยวโดนกระทืบ เดี๋ยวกูกลัวกูวิ่งไม่ทัน <laughs>
เดี๋ยวกูหลบไม่ทัน ถ้าไปแสงจันทร์กำลัง